สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ เคยมั้ยพอดแคสต์ที่จะพาคุณไปไขปริศนาคำบางคำที่เราอาจเคยตั้งคำถามกับตัวเองว่า เคยไหม เอ๊ะ เราก็เคยสงสัยแบบนี้เหมือนกันนะ เคยไหมครับ ที่รู้สึกว่าชีวิตต้องมีอะไรมากกว่านี้ เคยไหมที่ชีวิตเรามันเหมือนเดินทางอยู่บนทางหลวงที่แสนจะตรงและน่าเบื่อ ตื่นเช้ามาก็ต้องรีบไปทำงาน ทำงานเสร็จก็กลับบ้าน กินข้าว อาบน้ำ แล้วก็เข้านอน วนลูปอยู่แบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนบางทีก็แอบถามตัวเองเหมือนกันนะว่า นี่เหรอชีวิตที่เราอยากได้ มันเหมือนเรากำลังเล่นเกมที่รู้ตอนจบแล้วอะคือรู้ว่าทุกอย่างจะดำเนินไปแบบเดิมๆ ไม่มีความตื่นเต้น ไม่มีความท้าทายอะไรใหม่ๆเลย และความรู้สึกแบบนี้แหละ มันเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ เพราะว่าลึกลงไปในจิตใจของคนเราทุกคน มันมีความต้องการบางอย่างที่เหมือนกันหมดเลยนะ นั่นก็คือความต้องการที่จะหลุดพ้นจากความซ้ำซากจำเจ อยากจะสัมผัสกับอะไรที่มันระเบิดตูมตาม อยากจะรู้สึกถึงอะดรีนาลีนที่สูบฉีด อยากจะได้รับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ และความรู้สึกนี้เองที่ทำให้เราเริ่มมองหาสิ่งต่างๆ ที่มันจะมาเติมเต็มช่องว่างนั้นให้เต็ม แล้วอะไรล่ะที่มันจะมาตอบโจทย์ความต้องการเหล่านี้ได้ดีที่สุด อย่างแรกเลยนะ คือมันต้องเป็นสิ่งที่ให้ความหวังที่มันใหญ่พอจนที่ทำให้เราลืมความจริงที่แสนจะน่าเบื่อไปได้ชั่วขณะ อย่างที่สองคือมันต้องเป็นสิ่งที่ให้โอกาสที่มันดูเหมือนง่ายและเป็นไปได้ อย่างที่สามคือมันต้องเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้จินตนาการถึงชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม และเมื่อเราเอาทั้งสามอย่างนี้มารวมกันเนี่ย มันก็เกิดเป็นสิ่งหนึ่งที่เราทุกคนคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือการเสี่ยงโชค ไม่ว่าจะเป็นการซื้อลอตเตอรี่ การเล่นหวย การเล่นเกมพนันต่างๆ หรือแม้แต่การเล่นหุ้นที่ไม่ได้ศึกษาอะไรเลย ก็เพราะว่าในทุกๆการกระทำนั้น มันมีความหวัง ความโอกาส และจินตนาการซ่อนอยู่เบื้องหลัง ในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปสำรวจเบื้องหลังความคิดและจิตใจของคนที่ชอบเสี่ยงโชค เราจะมาดูไปพร้อมๆกันว่า อะไรกันแน่ที่ขับเคลื่อนคนจำนวนมหาศาลทั่วโลก ให้ทุ่มเงิน ทุ่มเวลา และทุ่มความหวังไปกับสิ่งที่แทบจะไม่มีโอกาสสำเร็จเลย สิ่งที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องราวของคนที่ชอบเสี่ยงโชค แต่คือการทำความเข้าใจจิตใจของคนเราให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แล้วเราจะมาดูกันว่า สุดท้ายแล้วการเสี่ยงโชคที่แท้จริงในชีวิตของเรามันคืออะไร และเมื่อเราได้คำตอบแล้ว เราจะทำยังไงต่อไป ชีวิตของผมตอนนั้นมันเหมือนกับว่ากำลังยืนอยู่หน้าประตูเหล็กบานใหญ่ที่ปิดตายสนิท มองไปทางไหนก็ไม่เจอทางออก ไม่ว่าจะพยายามปีนป่ายหรืองัดแงะเท่าไหร่ ประตูก็ไม่เปิด แถมยังไม่มีวี่แววของกุญแจแม้แต่ดอกเดียวเลยด้วยซ้ำ ตอนนั้นผมเรียนจบมาได้สองสามปี ทำงานที่แรกก็ไปได้ไม่สวย ต้องออกมาหางานใหม่ งานที่สองก็ดีขึ้นมาหน่อย แต่รายได้ก็ยังไม่พอเลี้ยงตัวเอง แถมยังต้องส่งเงินให้ที่บ้านอีก มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวด้วยนะ ความรู้สึกกดดันจากรอบข้างนี่แหละ ที่มันหนักหนาสาหัสที่สุด คนรอบตัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆ หรือแม้แต่ญาติญาติต่างก็มีชีวิตที่ดูดี มีหน้าที่การงานที่มั่นคง มีบ้าน มีรถ มีทุกอย่างที่ผมใฝ่ฝัน แต่มันเหมือนฝันที่ไม่มีวันเป็นจริงสำหรับผมเลย ความรู้สึกไร้ค่ามันกัดกินจิตใจผมทุกวัน จนถึงจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าถ้าชีวิตมันเป็นแบบนี้ต่อไป ผมคงจะอยู่ไม่ได้แล้ว ผมเริ่มมองหาอะไรบางอย่างที่จะมาเปลี่ยนชีวิตที่แสนจะน่าเบื่อนี้ให้มันดีขึ้น โดยไม่ต้องใช้ความพยายามมากนัก เพราะว่าความพยายามที่ผ่านมา มันก็ไม่เห็นจะช่วยอะไรเลยนี่นา แล้วในวันหนึ่ง ผมก็เดินผ่านแผงลอตเตอรี่ ผมเห็นคนมากมาย ยืนมุงดูเลขที่ออกกัน ด้วยสีหน้าตื่นเต้นระคนผิดหวัง แต่ในสายตาของผมตอนนั้น ผมไม่ได้มองเห็นแค่แผงขายหวย แต่ผมมองเห็นถึงทางออก ทางหนึ่งที่มันดูเหมือนจะง่ายที่สุดในโลก ผมจินตนาการว่าถ้าผมถูกรางวัลที่หนึ่ง ผมก็จะไม่ต้องทำงานที่น่าเบื่อนี้อีกต่อไป ผมจะซื้อบ้านใหม่ให้พ่อแม่ ผมจะพาคนที่ผมรักไปเที่ยวรอบโลก และผมจะใช้ชีวิตอย่างที่ผมต้องการ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกแล้ว จากวันนั้นการซื้อหวยก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมไปโดยปริยาย ทุกๆวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของเดือน ผมจะตื่นเต้นเป็นพิเศษ ผมจะใช้เวลาหลายชั่วโมงในการเลือกเลขที่ถูกชะตา ไม่ว่าจะเป็นเลขทะเบียนรถ เลขวันเกิดของคนในครอบครัว หรือแม้แต่เลขที่เห็นในฝัน ผมเชื่ออย่างสนิทใจว่าเลขเหล่านี้มันจะพาผมไปสู่ชีวิตที่ดีกว่า ผมไม่ได้ซื้อหวยแค่เพื่อความสนุกนะ แต่ผมซื้อความหวัง ผมซื้อทางออกให้กับชีวิตที่มันดูเหมือนจะไม่มีทางออกแล้วจริงๆ แต่สิ่งที่มันเป็นปัญหาคือ ยิ่งผมซื้อมากเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งจมดิ่งลงไปในวังวนนี้มากเท่านั้น เงินที่ควรจะเก็บไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ก็ค่อยๆหายไปกับหวยทีละเล็กทีละน้อย จนบางครั้งผมก็ต้องยอมอดอาหารเพื่อให้มีเงินไปซื้อหวย ผมเริ่มไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อมาเล่นหวยมากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดหนี้ที่ผมก่อขึ้น มันก็มากมายเกินกว่าที่ผมจะหาเงินมาใช้คืนได้ ตอนนั้นผมเพิ่งได้เรียนรู้ว่า การเสี่ยงโชคไม่ได้สร้างทางออกให้กับชีวิตที่มันไม่มีทางออก แต่มันแค่สร้างภาพลวงตาที่ทำให้เราเห็นทางออกที่ไม่มีอยู่จริง และเมื่อเราตื่นขึ้นมาจากภาพลวงตานั้น เราก็จะพบว่าชีวิตของเรามันแย่ลงกว่าเดิมไปอีกหลายเท่าตัวเลยด้วยซ้ำ
การเสี่ยงโชคกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมไปโดยไม่รู้ตัวเลย ผมตื่นเต้นทุกครั้งที่ถึงวันประกาศรางวัล ผมเชื่อว่าถ้าผมถูกหวย ผมจะมีชีวิตที่ดีขึ้น และผมก็พร้อมที่จะทุ่มเงินทั้งหมดไปกับความเชื่อนั้น แต่เมื่อผมมองย้อนกลับไปในตอนนั้น ผมเพิ่งได้เข้าใจว่า ผมไม่ได้กำลังเล่นการเสี่ยงโชค แต่ผมกำลังถูกเล่นงานโดยสมองของตัวเอง รู้ไหมว่าสมองของเรา มันมีระบบการทำงานที่ซับซ้อนมาก และหนึ่งในระบบที่ทรงพลังที่สุดก็คือระบบรางวัล หรือที่เรียกว่า reward system ระบบนี้มีหน้าที่ในการสร้างความสุข และความพึงพอใจให้กับเรา ทุกครั้งที่เราทำอะไร ที่สมองคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีต่อการอยู่รอดของเรา อย่างเช่น การกินอาหารอร่อยๆ การออกกำลังกาย หรือแม้แต่การได้รับคำชม สมองก็จะปล่อยสารแห่งความสุขที่เรียกว่าโดปามีน โดพามีน ออกมาเพื่อเป็นรางวัลให้เราทำสิ่งนั้นซ้ำๆอีก ทีนี้ลองจินตนาการดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสมองของคนที่เสี่ยงโชค ในทุกๆ ครั้งที่เราซื้อลอตเตอรี่ หรือเล่นเกมพนัน มันจะมีความตื่นเต้นและความคาดหวังแฝงอยู่เบื้องหลัง ความคาดหวังนี้เองที่ไปกระตุ้นให้สมองปล่อยโดปามีนออกมาในระดับหนึ่ง แม้ว่าเราจะยังไม่ได้รับรางวัลก็ตาม และเมื่อถึงเวลาประกาศรางวัล สมองจะยิ่งปล่อยโดปามีนออกมาอย่างมหาศาล ถ้าเราถูกรางวัล แต่ถึงแม้ว่าจะไม่ถูกรางวัล สมองก็ยังคงได้รับโดปามีนอยู่ดี จากการได้ลุ้น และจากการที่เราได้จินตนาการถึงชีวิตที่ดีกว่าในอนาคต และนี่แหละคือจุดที่อันตรายที่สุด สมองของเรามันไม่สามารถแยกแยะได้ว่า ความสุขที่ได้รับมาจากการเสี่ยงโชค เป็นความสุขที่แท้จริง หรือเป็นแค่ภาพลวงตา มันมองเห็นแค่ว่า เมื่อฉันซื้อหวย ฉันรู้สึกมีความสุข และเพื่อที่จะได้รับความสุขนั้นอีกครั้ง สมองก็จะกระตุ้นให้เราซื้อหวยซ้ำๆวนไปเรื่อยๆ มันเหมือนกับว่าเรากำลังอยู่ในเขาวงกตที่เต็มไปด้วยกระจกเงา ที่เราเห็นแต่ภาพของรางวัลที่อยู่ตรงหน้า แต่ไม่ว่าจะเดินไปทางไหน เราก็ไปไม่ถึงสักที และยิ่งเราเดินเข้าไปในเขาวงกตนานเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งหลงทางมากเท่านั้น อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องของความลำเอียง หรือที่เรียกว่า cognitive biases สมองของเรามันมีแนวโน้มที่จะมองเห็นแต่สิ่งที่มันอยากจะเห็น ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเราซื้อลอตเตอรี่ เราจะจำแต่เรื่องราวของคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเท่านั้น เราจะลืมไปโดยสิ้นเชิงว่ามีคนอีกนับล้านที่ซื้อหวยแต่ไม่ถูกรางวัลเลย หรือถ้าเราเล่นเกมพนัน เราจะจำได้แต่ครั้งที่เราชนะ แต่เราจะลืมไปเลยว่าเราเสียเงินไปเท่าไหร่ เพื่อที่จะได้ชัยชนะนั้นมาเพียงครั้งเดียว เมื่อมารวมกันทั้งระบบรางวัลที่ถูกหลอก และความลำเอียงทางความคิดที่ถูกกระตุ้น มันจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกเลยว่าทำไมเราถึงติดอยู่ในวังวนของการเสี่ยงโชคได้ง่ายขนาดนี้ ครับ ต่อจากนี้ผมจะลองเล่าให้ฟังถึงข้อสังเกตของผม และวิธีการที่ผมทำมา เพื่อที่จะได้พ้นจากวังวนของการเสี่ยงโชค
ผมถูกหลอกด้วยความหวังและจินตนาการที่ตัวเองสร้างขึ้น แต่จริงๆ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของจิตวิทยาเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพราะเบื้องหลังความหวังที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเราคนเดียวเนี่ย มันยังมีการตลาดที่ถูกออกแบบมาอย่างแยบยลเพื่อดึงดูดให้เราก้าวเข้าไปสู่โลกของการเสี่ยงโชคได้อย่างเต็มตัว ความหวังเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดในโลก มันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม แล้วถ้าจะให้ความหวังนั้นมันยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก ก็ต้องทำให้มันมาพร้อมกับความฝันที่สวยงามและน่าดึงดูด ลองดูโฆษณาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเสี่ยงโชคสิครับ ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาของลอตเตอรี่ โฆษณาของคาสิโน หรือแม้แต่โฆษณาเกมออนไลน์ที่ต้องมีการเติมเงินเพื่อสุ่มกาชาปอง โฆษณาเหล่านี้มักจะไม่ได้นำเสนอแค่ตัวผลิตภัณฑ์อย่างเดียว แต่พวกเขามักจะนำเสนอชีวิตที่คุณจะได้จากการเสี่ยงโชค ในโฆษณาของลอตเตอรี่ เราจะเห็นภาพของครอบครัวที่แสนจะมีความสุข ได้ไปเที่ยวรอบโลก ได้ใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการโดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน เราไม่ได้เห็นภาพของคนอีกหลายล้านคนที่ไม่ถูกรางวัล แต่เราเห็นแค่ภาพของคนอีกหลายคนเท่านั้นที่ชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาล ซึ่งภาพนี้มันไปกระตุ้นความฝันในจิตใต้สำนึกของเราว่า สักวันหนึ่งมันอาจจะเป็นเราก็ได้ หรืออย่างในคาสิโน พวกเขาจะสร้างบรรยากาศที่หรูหรา อลังการ มีแสงสีเสียงที่ตระการตา มีเครื่องดื่มฟรี มีการบริการที่ยอดเยี่ยม ทั้งหมดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราเป็นคนสำคัญ เป็นคนที่มีอำนาจ เป็นคนที่จะได้รับชัยชนะในไม่ช้า และเมื่อเราได้รับความรู้สึกแบบนี้ เราก็จะกล้าที่จะเสี่ยงมากขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่สนใจความจริงที่ว่า โอกาสที่จะชนะมันมีน้อยแค่ไหน และที่น่าสนใจที่สุดก็คือเรื่องของความรู้สึกพิเศษที่ธุรกิจเหล่านี้มอบให้ ลองสังเกตดูนะครับว่า การเล่นเกมพนันบางอย่าง มันมีระดับชั้น มีการเป็นสมาชิก วี ไอ พี หรือแม้แต่การได้รับรางวัลพิเศษสำหรับลูกค้าประจำ สิ่งเหล่านี้มันทำให้เราเกิดความรู้สึกว่า ฉันเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มพิเศษ ฉันมีความสามารถ ฉันมีแต้มต่อ ซึ่งความรู้สึกนี้เองที่ทำให้เราอยากจะเล่นต่อไปเรื่อยๆ เพื่อรักษาสถานะพิเศษนี้ไว้ สรุปง่ายๆก็คือ ธุรกิจการเสี่ยงโชคไม่ได้ขายโอกาสในการชนะ แต่พวกเขากำลังขายความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกของความหวัง ความรู้สึกของการได้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มพิเศษ หรือความรู้สึกของการได้เป็นคนที่มีอำนาจ และเมื่อเราซื้อความรู้สึกเหล่านี้ไปแล้ว เราก็จะติดกับดักที่ถูกสร้างขึ้นอย่างแยบยลนี้ไปโดยไม่รู้ตัว
นอกจากเรื่องของจิตวิทยาและกลไกทางการตลาดแล้ว ยังมีอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้การเสี่ยงโชค กลายเป็นเรื่องที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย นั่นก็คือปัจจัยทางสังคมที่มันเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเราอย่างคาดไม่ถึงเลย อย่างที่ผมเคยบอกไปในตอนแรกว่าชีวิตของผมตอนนั้น มันเหมือนกับการเดินทางบนทางหลวงที่แสนจะน่าเบื่อ และมันก็ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่รู้สึกแบบนั้น คนจำนวนมากก็รู้สึกแบบเดียวกันนี่แหละ และเมื่อชีวิตมันไม่มีความตื่นเต้นอะไรใหม่ๆ การเสี่ยงโชคก็กลายเป็นเครื่องมือที่เราใช้เพื่อเติมเต็มความรู้สึกที่ขาดหายไปนั้น ลองนึกถึงบรรยากาศในกลุ่มเพื่อนสิครับ เมื่อมีคนหนึ่งชวนไปเล่นหวย หรือไปเล่นไพ่ มันจะมีความรู้สึกของการเข้าร่วม การเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม และมันจะมีความรู้สึกของการได้มีเรื่องคุย อย่างเช่นตอนที่ผมยังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต ผมจะรู้สึกว่าถ้าผมไม่ได้มีอะไรที่น่าตื่นเต้นไปคุยกับเพื่อนๆ ผมก็จะกลายเป็นคนที่น่าเบื่อไปในทันที การซื้อหวยหรือการเล่นพนันเล็กๆ น้อยๆ จึงกลายเป็นหัวข้อสนทนาที่ผมใช้เพื่อเชื่อมสัมพันธ์กับคนอื่น มันทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง หรือตกเทรนด์ไปแล้ว อีกหนึ่งสิ่งสำคัญเลยก็คือ การสร้างความหวังร่วมกันในสังคม สังคมของเรามักจะเชิดชูคนรวยที่มาจากการเสี่ยงโชค เรามักจะเห็นข่าวของคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วชีวิตเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เราไม่เคยเห็นข่าวของคนที่เสียเงินไปกับการเสี่ยงโชคจนหมดตัว และการที่เราเห็นแต่เรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จ มันทำให้เราเกิดความรู้สึกว่า ถ้าคนอื่นทำได้ เราก็ต้องทำได้สิ และบางครั้งการเสี่ยงโชคก็กลายเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันในครอบครัวด้วยซ้ำ อย่างเช่น การที่ลูกหลานพาผู้ใหญ่ไปซื้อหวย หรือการที่ครอบครัวนั่งดูการประกาศผลลอตเตอรี่ร่วมกัน สิ่งเหล่านี้มันทำให้การเสี่ยงโชคไม่ใช่แค่เรื่องของเงินรางวัล แต่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกัน เมื่อมารวมกันทั้งความต้องการที่จะเติมเต็มความตื่นเต้นในชีวิต ความต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม และการที่สังคมมองว่าการเสี่ยงโชคเป็นเรื่องปกติ และเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยว่าทำไมคนจำนวนมากถึงพร้อมที่จะเสี่ยงเงิน เสี่ยงเวลา และเสี่ยงอนาคตไปกับมัน
เรานั้นต่างมองหาอะไร
ผมเคยคิดว่าการเสี่ยงโชคก็เหมือนกับการเล่นเกมเกมหนึ่ง ถ้าโชคดีก็ชนะ ถ้าโชคร้ายก็แพ้ แต่หลังจากที่ผมเริ่มเข้าไปในวังวนนั้นอย่างเต็มตัว ผมได้เรียนรู้ว่ามันไม่ใช่เกมเลย แต่มันคือหลุมดำที่ค่อยๆดูทุกอย่างในชีวิตผมเข้าไปทีละนิดๆ จนสุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรเลย สิ่งแรกที่หลุมดำนี้ดูดเข้าไปก็คือเงิน อย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปในตอนต้นว่า ผมเริ่มจากการซื้อหวยเล็กๆ น้อยๆ แต่เมื่อความหวังมันเริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้น เงินที่ผมใช้ไปกับการเสี่ยงโชคก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งผมเริ่มกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อมาเล่นการพนัน ผมไม่ได้คิดถึงเรื่องดอกเบี้ย หรือเรื่องการใช้คืนเลยด้วยซ้ำ ผมคิดแค่ว่าถ้าฉันถูกรางวัลใหญ่เมื่อไหร่ ฉันก็จะใช้หนี้ทั้งหมดได้ในทันที แต่ความจริงมันไม่ใช่เลยหนี้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่โอกาสที่จะชนะมันก็เท่าเดิม สิ่งต่อมาที่หลุมดำนี้ดูดเข้าไปก็คือเวลา เวลาที่ผมควรจะเอาไปพัฒนาตัวเอง เอาไปอยู่กับครอบครัว หรือเอาไปทำกิจกรรมอื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์ ผมกลับเอาไปใช้กับการหาเลขเด็ด การอ่านข่าวเกี่ยวกับคนถูกหวย หรือการนั่งเฝ้าหน้าจอคอมพิวเตอร์เพื่อเล่นเกมพนัน ผมใช้เวลาเป็นวันๆ เป็นสัปดาห์ๆไปกับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย และเมื่อผมหันกลับมามอง ผมก็พบว่าผมได้สูญเสียโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าไปแล้ว และที่เจ็บปวดที่สุดก็คือสิ่งที่สามที่หลุมดำนี้ดูดเข้าไป นั่นก็คือความสัมพันธ์ของผมกับคนรอบข้าง ผมเริ่มโกหกคนในครอบครัวเรื่องเงินที่ผมใช้ไปกับการเสี่ยงโชค ผมเริ่มหลีกเลี่ยงการเจอเพื่อนๆ เพราะผมไม่มีเงินพอที่จะไปใช้ชีวิตเหมือนคนอื่น ผมเริ่มรู้สึกว่าตัวเองอยู่คนเดียวในโลกที่กว้างใหญ่ และเมื่อผมต้องการความช่วยเหลือจากใคร ก็ไม่มีใครอยู่เคียงข้างผมเลย เพราะผมได้ทำลายความเชื่อใจที่พวกเขามีให้ไปจนหมดสิ้นแล้ว ในตอนนั้นผมรู้สึกว่าชีวิตของผมมันกำลังพังทลายลงเรื่อยๆ เหมือนกับบ้านที่ไม่มีเสาหลักค้ำไว้ ผมสูญเสียเงิน สูญเสียเวลา และที่สำคัญที่สุดคือ ผมสูญเสียตัวตนของผมไปอย่างสมบูรณ์ ผมไม่ได้เป็นคนที่มีความหวังอีกต่อไป แต่ผมเป็นคนที่ติดอยู่ในวังวนที่ไร้ทางออก ผมไม่ได้เป็นคนที่น่ารักและมีอารมณ์ขันอีกแล้ว แต่ผมเป็นคนที่จมอยู่กับความเศร้าและความผิดหวัง และเมื่อผมได้แต่ความว่างเปล่ากลับมา มันก็ไม่มีอะไรที่น่ากลัวไปกว่านั้นอีกแล้ว ในตอนนั้น หลังจากที่ผมได้เล่าให้ฟังไปว่า การเสี่ยงโชคได้ดูดเอาทุกอย่างในชีวิตของผมเข้าไปในหลุมดำจนไม่เหลืออะไรเลย ผมก็อยากจะมาเล่าถึงจุดที่ผมรู้สึกว่าตัวเองสิ้นหวังมากที่สุด แต่ในความสิ้นหวังนั้นเอง ผมก็ได้เจอแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ที่ทำให้ผมตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นอีกครั้ง ตอนนั้นผมเป็นหนี้เป็นสินเยอะมาก มากจนไม่รู้จะหาเงินจากที่ไหนมาใช้คืนได้
และเมื่อไม่มีใครให้ผมยืมเงินอีกแล้ว ผมก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าพอที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ผมจมอยู่กับความเศร้า ความรู้สึกผิด และความรู้สึกไร้ค่า จนผมไม่อยากจะลุกจากเตียงด้วยซ้ำไป ในวันหนึ่ง แม่ของผมก็เดินเข้ามาในห้อง ท่านไม่ได้พูดอะไรมากมาย ท่านแค่มานั่งอยู่ข้างๆผม แล้วก็พูดกับผมด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนว่า ลูก แม่รู้ว่าลูกกำลังลำบาก แม่รู้ว่าลูกรู้สึกแย่ แต่แม่ไม่อยากให้ลูกรู้สึกว่าตัวเองอยู่คนเดียว คำพูดง่ายๆ แค่ไม่กี่คำนั้น มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนกับว่า โลกทั้งใบมันหยุดหมุน ผมไม่เคยคิดเลยว่า ในวันที่ผมทำผิดพลาดมากขนาดนี้ ยังมีคนรักและยอมรับในตัวผมอยู่ ผมร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายเลยสักนิด ผมร้องไห้ให้กับความผิดพลาดที่ผมได้ทำลงไป ผมร้องไห้ให้กับความรู้สึกที่ไร้ค่าของตัวเอง และผมก็ร้องไห้ให้กับความรักของแม่ที่ผมไม่เคยเห็นค่า เลยในตอนที่ผมมัวแต่ไล่ตามความหวังที่ไม่มีอยู่จริง หลังจากวันนั้น ผมก็เริ่มมองเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการเสี่ยงโชคที่ผมเคยหลงไหลไปอย่างสิ้นเชิง ผมเริ่มเข้าใจว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ แต่มาจากการได้ทำสิ่งที่มีความหมายให้กับชีวิต มันคือการได้ใช้เวลาอยู่กับคนที่ผมรัก มันคือการได้ทำสิ่งที่ผมรัก และมันคือการได้พัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน ผมเริ่มตัดสินใจที่จะเลิกเล่นการพนันทั้งหมด ผมเริ่มทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะหาเงินมาใช้หนี้ที่ผมได้ก่อไว้ และที่สำคัญที่สุดคือ ผมเริ่มที่จะคุยกับคนรอบข้างถึงปัญหาที่ผมกำลังเผชิญอยู่ ผมเลิกที่จะเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว และผมเริ่มที่จะยอมรับความช่วยเหลือจากคนอื่น ผมรู้ว่าการเปลี่ยนตัวเองไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มันต้องใช้เวลา ต้องใช้ความอดทน และต้องใช้ความพยายามอย่างมหาศาล แต่ผมก็พร้อมที่จะเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่นี้ เพราะผมรู้แล้วว่าการเสี่ยงโชคที่แท้จริงในชีวิตของเรา ไม่ได้อยู่ที่การซื้อลอตเตอรี่ หรือการเล่นพนัน แต่มันอยู่ที่การกล้าที่จะลงทุนในชีวิตของตัวเอง ผมได้ตัดสินใจที่จะเลิกเล่นการพนัน และหันมาลงทุนในชีวิตของตัวเองอย่างจริงจัง แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ที่จะล้มเลิกพฤติกรรมที่เราทำมาเป็นเวลานานได้ในทันที ผมต้องเผชิญหน้ากับความอยากที่จะกลับไปเล่นการพนันอีกหลายครั้ง แต่ในทุกๆ ครั้งที่ความอยากนั้นเกิดขึ้น ผมก็จะนึกถึงสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาตลอดการเดินทางครั้งนี้ ผมได้เรียนรู้ว่า ความหวังที่แท้จริงไม่ได้มาจากโชคชะตาหรือการเสี่ยงดวง แต่มันมาจากความตั้งใจ เมื่อก่อนผมเคยคิดว่า ถ้าผมถูกหวย ชีวิตผมจะดีขึ้นโดยอัตโนมัติ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆในโลกนี้เลย และชีวิตที่ดีขึ้น มันก็ต้องสร้างขึ้นด้วยมือของเราเอง ผมเริ่มจากการตั้งเป้าหมายเล็กๆ ในชีวิต อย่างเช่น การทำงานให้เต็มที่ในทุกๆวัน การหาความรู้ใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงาน และการเก็บเงินทีละเล็กละน้อย เพื่อที่จะใช้หนี้สินที่ผมได้ก่อไว้ ในทุกๆ ครั้งที่ผมทำตามเป้าหมายได้สำเร็จ ผมก็จะรู้สึกมีความสุขและภูมิใจในตัวเอง ความรู้สึกนี้มันไม่ใช่ความสุขที่ได้จากการได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ แต่เป็นความสุขที่มาจากการได้เห็นว่าตัวเองกำลังพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น และความสุขนี้มันก็ยั่งยืนกว่าความสุขจากการเสี่ยงโชคหลายเท่าตัวเลยด้วยซ้ำ ผมเริ่มมองเห็นโอกาสใหม่ๆ ที่อยู่รอบตัวผม ผมไม่ได้มองแค่การเสี่ยงโชคอีกต่อไป แต่ผมมองเห็นถึงโอกาสในการพัฒนาตัวเอง โอกาสในการทำงานที่ดีขึ้น และโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่า ชีวิตของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชค แต่ขึ้นอยู่กับทางเลือกที่เราเลือกในทุกๆวัน ตัวอย่างเช่น ถ้าเราเลือกที่จะใช้เวลาว่างไปกับดูหนัง หรือเล่นเกมที่ไม่เป็นประโยชน์ เราก็อาจจะรู้สึกมีความสุขแค่ชั่วคราว แต่ถ้าเราเลือกที่จะใช้เวลาว่างนั้นไปการเรียนรู้ภาษาใหม่ หรือการพัฒนาทักษะการทำงาน เราก็จะมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งที่ดีกว่าในอนาคต หรือถ้าเราเลือกที่จะใช้เงินไปกับการซื้อหวยหรือการพนัน เราก็อาจจะได้รับความหวังที่ไม่มีอยู่จริง แต่ถ้าเราเลือกที่จะใช้เงินนั้นไปกับลงทุนในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนคอร์สออนไลน์ หรือการซื้อหนังสือ เราก็จะมีโอกาสที่จะได้รับความรู้และประสบการณ์ที่ติดตัวเราไปตลอดชีวิต และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนที่กำลังฟังอยู่ในตอนนี้ ว่าการเสี่ยงโชคที่แท้จริงในชีวิตของเราไม่ได้อยู่ที่การซื้อลอตเตอรี่ แต่เป็นการกล้าที่จะลงทุนในชีวิตของตัวเอง การลงทุนในความรู้ การลงทุนในประสบการณ์ และการลงทุนในความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เพราะว่าการลงทุนเหล่านี้จะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า และยั่งยืนกว่าการเสี่ยงโชคใด ๆ ในโลกนี้อย่างแน่นอน หลังจากที่ผมตัดสินใจที่จะเลิกเล่นการพนัน และหันมาลงทุนในชีวิตของตัวเอง ผมก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเองทีละเล็กและน้อย และการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดก็คือ การเปลี่ยนแปลงความคิด เมื่อก่อนผมเคยเป็นคนที่มองหาแต่ทางลัดในชีวิต ผมคิดว่าถ้าผมถูกหวย ผมก็จะได้ทุกอย่างที่ผมต้องการ โดยไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลย แต่หลังจากที่ผมได้เรียนรู้ว่าการเสี่ยงโชคไม่ใช่ทางลัด แต่เป็นทางตัน ผมก็เริ่มเปลี่ยนความคิดของตัวเองไปโดยสิ้นเชิง ผมเริ่มมองเห็นว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้มาจากการได้ในสิ่งที่ต้องการ แต่มาจากการได้ทำในสิ่งที่มีความหมาย ผมไม่ได้สนใจแค่เรื่องของเงินทอง หรือความมั่งคั่งอีกต่อไป แต่ผมสนใจเรื่องของการได้ทำสิ่งที่ผมรัก การได้ช่วยคนอื่น และการสร้างสิ่งที่มีคุณค่าให้กับโลกใบนี้ ผมเริ่มทำงานหนักขึ้น แต่ไม่ใช่เพื่อเงินเพียงอย่างเดียว แต่เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น ผมเริ่มใช้เวลาว่างไปกับเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงาน และผมก็เริ่มที่จะใช้เงินอย่างมีสติมากขึ้น ผมไม่ได้ซื้อของฟุ่มเฟือยอีกต่อไป แต่ผมเริ่มเก็บเงินเพื่อลงทุนในอนาคตของตัวเอง และเมื่อผมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ผมก็เริ่มเห็นว่าชีวิตของผมมันดีขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม ผมเริ่มมีเงินเก็บมากขึ้น ผมเริ่มมีความรู้และทักษะใหม่ๆ ที่ทำให้ผมรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และที่สำคัญคือ ผมเริ่มมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น ผมไม่ได้มีความสุข เพราะว่าผมมีเงินเยอะ หรือมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่ผมมีความสุข เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมกำลังเดินไปในเส้นทางที่ถูกต้อง และผมกำลังสร้างชีวิตที่ดีขึ้นด้วยมือของผมเอง และนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนที่กำลังฟังอยู่ในตอนนี้ว่า การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการเสี่ยงโชค แต่เกิดจากการที่เรากล้าที่จะหยุดการเสี่ยงโชค การหยุดมองหาทางลัด และการหันมาเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องอย่างช้าๆ แต่ยั่งยืน เพราะในท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตที่ดีไม่ได้มาจากการถูกรางวัลที่หนึ่ง แต่มาจากการที่เราสามารถเป็นผู้ชนะในชีวิตของตัวเองได้ในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะความเกียจคร้าน การเอาชนะความอยากได้อยากมี หรือการเอาชนะความกลัวในตัวเอง การเป็นผู้ชนะในทุกๆวัน นี่แหละจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริงในชีวิตอย่างแน่นอน ขอต้อนรับ จุดหมายต่อการก้าวหน้า จากเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้เล่าให้ฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบ ผมได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิต นั่นก็คือ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชค หรือจากการได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ แต่มันมาจากการที่เราได้ลงมือทำในสิ่งที่มีความหมายให้กับชีวิตของตัวเอง เมื่อก่อนผมเคยคิดว่าชีวิตของผมมันน่าเบื่อและไร้ค่า และผมก็พยายามที่จะหาทางออกให้กับความรู้สึกนั้นด้วยการเสี่ยงโชค แต่ในความเป็นจริงแล้ว ชีวิตของเราไม่ได้ต้องการทางออก แต่มันต้องการการลงมือทำ ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันน่าเบื่อ ลองถามตัวเองดูสิว่า วันนี้เราได้ทำอะไรที่มีความหมายกับชีวิตของเราบ้างหรือยัง ถ้าคำตอบคือยัง ลองลุกขึ้นมาแล้วทำอะไรเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้คุณรู้สึกภูมิใจในตัวเองดูสิ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานให้ดีขึ้น การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือการใช้เวลาอยู่กับคนที่คุณรัก การลงมือทำเหล่านี้แหละ จะทำให้ชีวิตของคุณมีความหมายขึ้นมาอย่างน่าเหลือเชื่อ และถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า หรือไม่มีความหวัง ลองถามตัวเองดูสิว่า เราได้ลงทุนในชีวิตของตัวเองไปมากพอแล้วหรือยัง ถ้าคำตอบคือยัง ลองเริ่มลงทุนในตัวเองดูสิ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การดูแลสุขภาพของตัวเอง หรือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง การลงทุนเหล่านี้แหละ จะสร้างความมั่นใจและความหวังให้กับคุณอย่างแท้จริง จำไว้เสมอว่าชีวิตของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชค แต่ขึ้นอยู่กับการลงมือทำ และการเสี่ยงโชคที่แท้จริงในชีวิตของเราไม่ได้อยู่ที่การซื้อลอตเตอรี่ หรือการเล่นพนัน แต่มันอยู่ที่การกล้าที่จะลงทุนในตัวเอง เพราะเมื่อคุณได้ลงทุนในตัวเองแล้ว คุณก็จะมีทุกอย่างที่จำเป็นต้องมี เพื่อที่จะสร้างชีวิตที่คุณใฝ่ฝันได้ด้วยมือของคุณเองอย่างแน่นอน เรื่องราวที่เราคุยกันในวันนี้ ผมหวังว่ามันจะไม่ได้เป็นแค่เรื่องของความเสี่ยงโชค หรือเรื่องของเงินทองเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของการทำความเข้าใจจิตใจของเราเองอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น แล้วคุณล่ะครับ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องนี้แล้ว คุณได้ค้นพบความมั่งคั่งจากภายในของตัวเองหรือยัง หรือคุณมีวิธีในการสร้างคุณค่าให้กับชีวิตในแบบของตัวเองอย่างไร มาแบ่งปันเรื่องราวและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ เพราะทุกเรื่องราวของคุณมีพลังที่จะสร้างแรงบันดาลใจ และให้ข้อคิดดีๆ กับผู้ฟังคนอื่นๆ ได้เสมอ ถ้าคุณฟังเรื่องนี้แล้วนึกถึงใครบางคนที่กำลังรู้สึกท้อแท้ หรือกำลังมองหาทางลัดในชีวิต อย่าลืมส่งต่อเรื่องราวดีๆ ตอนนี้ไปให้เขาฟังนะครับ เพราะบางทีคำพูดเพียงไม่กี่คำหรือแนวคิดดีๆ ที่ได้รับฟังในเวลาที่เหมาะสม อาจจะเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนไปตลอดกาลก็ได้ ถ้าคุณชอบสิ่งที่ผมทำและอยากสนับสนุนให้มีเรื่องราวดีๆ แบบนี้ต่อไปอีก อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามพร้อมเปิดการแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่เราตั้งใจสร้างสรรค์มาให้คุณโดยเฉพาะนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า
กับเคยมั้ยพอดแคสต์สวัสดีครับ